วันนี้ก็ จะโปรดโยมอยู่ในกรุงเทพ ก็มาถามไถ่สุขทุกข์กันอีกวันหนึ่ง โยมอยู่กับใคร
อยู่กับหลานสองคนค่ะ
หลานสองคนหลานชายหลานผู้หญิง
อ๋ออยู่กับหลานผู้ชาย
ผู้ชายอายุเยอะหรือยัง
ไอ้
เดี๋ยวเข้าไปข้างในก็ได้นะ
จ้ะ16หรือ17อ่ะ
16 17
เรียนปวชค่ะ
อ๋อปวชแล้วนะ
ค่ะ
นี่ถ้วยอะไรนี่
อ๋อไอ้เขาเตะบอลน่ะ
เตะบอลได้ถ้วยเลยเหรอถ้วยอะไร ถ้วยชนะเหรอ
จ้ะ
อ๋อนักบอลนักบอล มีไฟเปิดไหมนี่ตั้งขางนี่เปิดดู
ไอ้อันที่สองนะ
นี่เปิดดู เอานั่งในนี้เดี๋ยวไม่ต้องเลื่อนแล้ว หันหน้าไปทางนี้ ปิดพัดลมก่อนอึ๊บ หลานนี่เหรอ มาเจอพระเอกแล้วมานี่มานี่มานี่ หลานชายเข้ามานี่ลูก
นี่เขา วันนี้เขาไปรับไอ้ประกาศนียบัตรอะไรไอ้เกียรติบัตร
นั่ง นี่ถ้วยอะไรลูกเนี่ย
ช่วยกันครับ
ฮะ แชมป์โอ้โหนั่งใกล้ๆอยู่ใกล้ๆแชมป์แหมค่อยภูมิใจหน่อยนี่หันหน้านี่
เนี่ยเขาจะเรียนปวสไม่มีตังค่าเทอม
ปวส ตอนนี้จบปวชแล้วลูก
จบแล้ว
จะ
จบแล้ว
ไปรับเกียรติบัตรวันนี้
จบแล้ว
อ๋อไปรับเกียรติบัตรปวช ปวสก็ต้องอีก2 ปี
ครับ
ของหนูเรียนสายไหนลูกช่างไหน วิชาที่จบมา
เอาการตลาดครับ
อ๋อปวชมีการตลาดด้วยเหรอ
ใช่มีครับมี
เขาเรียนดึกตั้งตรงเจ็ดตรงสนาม
วัด
อ๋อ
หลวงอ่ะ
โพ
เรานึกว่าปวชเป็นสายช่างอ๋อเดี๋ยวนี้
อ๋อไม่ใช่ครับ
มีเพิ่มไหมนะ
ใช่ครับ
แล้วคิดแล้วว่าจบการตลาดแล้ว ขายอะไรเป็น ออกแบบอะไรเป็นบ้าง
เป็นครับ
เป็นอะไรบ้างอย่างเช่นเอาลองขายไอเดียสักอย่างฮะ
ผลิตภัณฑ์ครับ ผลิตภัณฑ์
อะไรบ้างอย่างคิดไว้อ่ะสมมติ
รองเท้าครับ
รองเท้า ยี่ห้ออะไร
ฟุตบอลเนี่ยครับ
ฟุตบอลอ๋อชอบฟุตบอล
ใช่ครับ
กะจะผลิต รองเท้าเป็นแบรนด์ตัวเองเหรอ
ใช่ครับ
โอ้โห ไม่ธรรมดา แล้วได้เขียนแบบยัง
ยังครับ
อ้าว แหม นั่งธรรมดาก็ได้ลูกจะได้
ครับ
และนี่คือยาย
ใช่
เดี๋ยวโยมเอาแบทออกจากคลังก็ได้
เป็นสม องตีบ
ออกเลยก็ได้ออก สมองตีบ
ก็เดินไม่
เยอะเนาะคนสมองตีบ
เป็นทั้งซีกอะ กำไม่ได้ เดินต้องใช้ไม้เท้า
สมองตีบนี่เยอะจังเลยคนในกรุงเทพเนี่ยเรามาเจอ เยอะเหมือนกัน
จ้ะ
นั่นเป็นเพราะอะไรไขมันสูงหรือว่าความดันสูงตีบ
ความดันนะ
อ๋อ
พวกนี้ความดันนะ
เดี๋ยวพัดลมไม่เดี๋ยวพัดลมไม่
อ๋อไม่ต้องค่ะ
ทีนี้ และอยู่กันแบบนี้โยมและเอารายรับมาจากไหน
ไอ้เงินพิการกับเงินไอ้ผู้สูงอายุบางทีก็ข้างบ้านเขา ไปเอาข้าววัดมาก็มาแบ่งกินนะ
แล้วลูกชายอายุเท่าไหร่นะ
18ครับ
18หาเงินอะไรเป็นหรือยัง
ยัง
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 ได้เรื่องเดียว
ยังไม่ได้ฮะ
แล้วโยมต้องให้เงินวันเท่าไหร่เวลาไปเรียน
ไม่ได้ฮะ
ฮะ
ลุงไฟเอาช่วย
อยาก
ลงไปเนี่ยแฟนเนี่ย
บอกนิดนึงอะค่ะพอดีคณะกรรมการยังช่วยเหลือค่ะหลวง
ฮะ
ช่วย
พ่อ
อ๋อ
เหลือ
มี
ช่วยเหลือคือว่าให้อาทิตย์ละ500ไปขอผู้ใหญ่ใจดีมาค่ะ
อ๋อมี
ให้เขาวันละ100อะค่ะเพื่อที่จะให้เขาจบวุฒิให้ได้เพราะเขาเดือดร้อนว่าถ้าไม่ เขาคือเขาไม่มีตังค์ตอนที่จะจบวุฒินะคะได้4-5 เดือนแล้วอะค่ะ
อ๋อตกลง
เราก็เลยช่วย
มีผู้ใหญ่ใจดี
ค่ะ
ทางคณะกรรมการไปขอมาให้
ใช่ค่ะ
ก็เลยได้มาวันละ100อาทิตย์ก็คือ 500 ตอนนี้
500 ให้เอาทุกวันอาทิตย์ค่ะ
ก็คือเรียนจบมาแล้ว
ใช่
ยังไม่ได้วุฒินะคะตอนนี้
ไงไปรับมาแล้ว
ค่ะรอรับมาแล้วใช่ไหมคะค่ะ
รับ แล้ววันนี้รับมาแล้ว
เดี๋ยวต้อง
คือว่าจบสมบูรณ์แล้วนะ
ครับ
คิดยังไงต่อ
ยัง
ไอ้
แน่ๆเอาความคิดลูกก่อน
ผมนะ มีมหาลัยครับ
ฮะ
มหาลัย มีที่ติดต่อไปแล้วเขาให้ทุน50%ครับ
จะเรียนมหาลัย เขาให้ทุน50คืออะไร
คือผมไปคัดบอล ฟุตซอลมา
อ๋อแล้วเข้า
ได้50%ครับแบบว่าได้ทุน50%ครับ
ทุนเรียน 50% แล้วค่าใช้จ่าย
ใช่ครับ ก็ต้องจ่ายไป อีกครับ
เราต้อง
มันลด
ไปจ่ายเองแต่
ใช่ครับ
ทุนเรียนเขาออกให้เราครึ่งหนึ่ง
ใช่ครับ
เล็กเรากู้อะไรได้ไหม
กู้ได้
ธกส.ไอ้กยศ.อะไรเงี้ย
ใช่ครับ
แล้วเราเคยกู้ยัง
ยังครับ
ได้คิดว่าจะไปกู้ใช่ไหม
คิดอยู่ครับ
จริงๆชีวิตถ้าเราดิ้นรนตั้งแต่ เป็นหนุ่มเป็นวัยที่กำลังโตและเราคิดเองเป็น นั่นแหละอนาคตมันอยู่กับความคิด ไม่ใช่อนาคตอยู่ที่คนช่วยเรา ถ้าอนาคตเราดิ้นรนจากปัจจุบันไปสู่อนาคตถ้ารอดนะ ยังไงก็ เราพึ่งตัวเองได้ แต่ถ้าวันนี้เราคิดว่าให้คนมาช่วยเราและเรา โตด้วยตัวเองไม่ได้เนี่ย ยังไงก็หมด และมันก็โตไม่ได้ฉะนั้น คิด ในเมื่อเรียนการตลาดแล้วก็ต้องคิดเป็น เนี่ยอย่าง อะไรก็ตาม เรามองให้เป็นเงินมันก็เป็นเงิน ถ้าเรามอง ขนาดขอนไม้เรามองให้เป็นเงินก็เป็นเงินมองเป็นเฟอร์นิเจอร์ก็ได้ มองเป็นถ่านก็ได้มองเป็นเศษไม้ที่ไร้ค่าก็ได้ หินเหมือนกันเรามองเป็นเงินก็ได้เรามาเกลี่ยมาทำให้สวยให้เงาให้วาว แต่นี่วิธีไปทำยังไงก็ไปหาเอาส่วนต้นทุนเนี่ย บางอย่างก็เรียกว่า จับเสือมือเปล่า จับมาขายไป หรือเป็นแค่ตัวกลางเชื่อมจากต้นนี้ แล้วไปหาอีกคนหนึ่ง เหมือนกับว่าคำว่านายหน้าประมาณเป็นคนเชื่อมกลางเนี่ย ลูกต้องไปคิดเองถ้าเราทำอย่างนี้ได้นะ หลวงพ่อว่าการศึกษากับความสำเร็จนั้นคนละเรื่องกันนะ เพราะคนจบปริญญาโทเอกไม่ได้สำเร็จทุกคน คนที่ไม่จบสำเร็จก็มี ฉะนั้น สำเร็จไม่สำเร็จคือความคิด การตัดสินใจความอดทนความพยายาม และเราไม่หยุดนิ่ง ในการเดินต่อ ยังไงก็สำเร็จ หลวงพ่อไม่ได้คิดว่าจบปริญญาตรีแล้วจะสำเร็จ จบปริญญาโทแล้วจะสำเร็จ แต่ถ้าเรียนได้ก็ดีมันเป็นต้นทุนของวุฒิการศึกษา มันจะมีโอกาสที่สังคมเขา ให้โอกาสมากกว่าก็ได้ แต่ไม่ใช่เสมอไปนะเพราะว่าปีหนึ่งจบเป็นแสนไหม ปริญญาตรีเป็นแสน แต่ตำแหน่งอะ มีเป็นพันเอง เนี่ยเวลาสอบเข้า มหาลัยดูเนี่ยโอ้โหนักเรียนมาสอบกัน เป็นหมื่นแต่เขารับแค่เท่าไหร่เอง ใช่ไหม
หลักเหรอ
ที่นี่ยุงเยอะเหมือนกันนะเดี๋ยวมุ้งนอนยังไงมุ้ง
กลาง
เดี๋ยวเอามุ้งให้สองหลังก็ได้เอาคนละ
6 ฟุต 2 หลัง
เดี๋ยวเอามุ้งมีไหม
6 ฟุต 2 หลัง
มีมุ้งไหม
เอาอะไรคะ 6 ฟุต
เอามุ้งมาสองหลัง
2 หลัง
เอา6 ฟุตมาสองหลังจะได้นอน เอาอย่างนี้เดี๋ยวอาตมาจะช่วย เป็นเบื้องต้นไว้ให้โยมไว้ใช้ แต่ส่วนลูกชายคนนี้อาตมาบอกตรงว่าไม่ได้ห่วงนะ อาตมาห่วงคนแก่มากกว่าที่ไม่มีเรี่ยวแรง ส่วนเด็กหนุ่มเนี่ย เรายังมี อนาคต เรายังมีความคิดเรายังหาเงินได้บางคนเด็กอายุ14 15มีเงินเป็นล้านแล้วนะ ถูกไหมลูก
ครับ
บางคนยังเรียนหนังสืออยู่
ครับ
บางคน17 18มีธุรกิจตัวเองแล้วแต่บางคนยังเรียนอยู่ บางคนยังเดินตามพ่อแม่อยู่แต่บางคนนี่เริ่มเป็นเฒ่าแก่แล้ว ก็สุดแล้วแต่นะตรงนี้มันอยู่ที่ลูกเอง
ครับ
ไปคิดนะเพราะว่าวุฒิการศึกษาก็มีแล้วระดับอันนี้ก็คือม.6 เลยนี่ ใช่ไหม
ใช่ครับ
นี่ม.6 แล้ว ถ้าปริญญาก็อีก4 ปี ถ้าอนุปริญญาอีก2 ปี แต่ว่าถ้ามันยังไม่ใช่เวลาแต่ถ้าเวลามันมีก็ฟ้าไปก่อน อย่างเราได้ทุนตรงนี้ทำไงให้มันมีเงินที่จะไปเรียนได้ หรือเราจะต้องพาร์ทไทม์ไงก็สุดแล้วแต่ลองดูนะหน้าที่การงาน เอาเงินช่วยบ้านนี้สัก 30,000 ไป เชื่อไม่มีเงิน 30,000 ทำให้งอกก็ได้ ทำให้หมดก็ได้ เชื่อไหมลูก เอาให้ยาย นี่ยาย แก่ๆแล้ว แก่ๆแล้วดูแกยกมือ อย่าทิ้งยายคนนี้นะ
ครับ
เพราะคนนี้จะแก่ลง แต่เราหนุ่มขึ้นถ้าทิ้งคนนี้เมื่อไหร่ เราค่าเป็นคนนี้หายไปไปเลี้ยงคนอื่นแต่ทิ้งยาย เราเป็นคนใช้ไม่ได้คนที่เลี้ยงเราคือยายคนที่ดูแลเราคือยายที่ซุกหัวนอนเราก็คือบ้านยายไม่แต่หลังเล็กๆก็ตาม คนอื่นมาทีหลัง นี่คนนี้มาก่อน อย่าไปเอาคนข้างหลังมาเป็น คนสำคัญกว่าคนที่อยู่ ปกป้องเรานี่ถ้าลองยายแข็งแรงนะแกก็หาเงินเพื่อมาส่งเราเชื่อไหม
ใช่ใช่
ใช่ไหม
เมื่อก่อนน่ะขายขนม เดินขายขนมเข็นรถขายขนม
ได้มาก็กะหวัง
พอได้ แต่จ้ะ
เลี้ยงหลานให้โต
เลี้ยงตั้งแต่เล็กอะ
เห็นไหม
ตั้งแต่แบบเบาะแม่เขาทิ้งไว้
ฟังไว้ ฟังไว้ เอาให้เด็ก10,000ด้วยเดี๋ยวคุณให้เด็ก10,000หลวงพ่อพิสูจน์หนู10,000ว่าหนูไปทำอะไรไป หนูจะไปซื้อยากินเหล้าสูบบุหรี่
โอ้ยนี่
เลี้ยงเพื่อน
กินเหล้ากินยาไม่มี
เห็นไหมมันไร้สาระหมดเลยและมันไม่มีอนาคต
ไปเรียนเนี่ยอย่างเดียว
แต่ถ้าหนูคิดว่า10,000นี้เก็บไว้ยามจำเป็นคำว่าเพื่อน มีเงินเพื่อนเยอะ ไม่มีเงิน เพื่อนเกือบไม่มี ลองยืมดูดิ ใช่ไหม
ใช่ครับ
เอาให้ไป10,000นี่เป็นเงินส่วนตัวนะก็ให้ลูกไป
ครับ
แล้วไปพิสูจน์ชีวิตเองว่า เราใช้เงินแค่ไหน
เก็บไว้ดีนะ
ไปคิดเองหรือว่าสิ่งที่จำเป็นที่ลูกจะต้องใช้ไปใช้ไม่ต้องไปตามเขา เสื้อผ้า200แล้วก็ใส่ได้ 20,000 มันก็ใส่ได้แต่ตอนนี้เรายังไม่พร้อมที่จะไปใส่ตัวนั้น ใส่ตัวนี้กลับสบายกว่า แต่ถ้าใส่ตัวนั้นเนี่ยเราเป็นหนี้เขา และเรื่องอะไรมันก็เสื้อเหมือนกัน
ใช่ครับ
ถูกไหม
ถูกครับ
ข้าวจานละ100ก็มีจานละ50ก็มีจานละ10,000ก็มี แต่สำหรับอย่างเราจำเป็นไหม เวลานี้
ไม่จำเป็น
แต่ถ้าเรารวยวันนั้นกินดิ
กินได้
ถูกต้อง นะ เอาไปคิดเอาไหนลองคิดดูด้วยว่าทำเอาเข้าๆก่อนลองนึกว่าได้เงิน10,000รู้ว่าทำอะไร
ก็ไป
ไงลองดูดิ
ไป ต้องไปสมัครก่อนครับ เอาไปสมัคร
สมัครอะไรลูก
มหาลัยครับ
แล้วแต่เขายังอยากเรียนอยู่ โอเคงั้นเอาข้าวมาเรียบร้อยนะกับข้าว เอามาเลย8 ลูกก็ได้ โอเคเอาโยม1 นาทีสุดท้ายนะ อย่างชีวิตเนี่ยตอนนี้คือระหว่างยายกับหลานหลานกำลังโต ยายกำลังแก่ หลานกำลังมีเรี่ยวแรงขึ้นยายกำลังจะหมดเรี่ยวแรง อนาคตทางนี้กำลังจะแสวงหาแต่ยายอนาคตกำลัง ดับลงไป นี่คือชีวิต ที่เขาลงทุนมาทั้งหมดก็คือ หลานคนนี้ ค่าตอบแทนจะมีหรือไม่อยู่ที่ตัวลูกแต่คนนี้ ยังไม่รู้ว่าจะได้หรือไม่ได้ แต่ที่รู้ๆเขาคือผู้มีพระคุณจำไว้นะ อย่าไปโกรธอย่าไปเกลียดคนนี้เด็ดขาดท่านจะบ่นท่านจะว่าท่านจะ นั่นคือความรักทั้งหมด ลองเจ็บป่วยดูใครจะไปเฝ้าเรามีไหม
ไม่มีครับ
แค่มาแป๊บเดียวก็ไปแล้ว เพื่อนคบให้ดีลูกอย่าไปเลือกคบมั่วไม่เอาไอ้เพื่อนใจถึงมีนักเลงมีปืนมีไม้มียาเสพติดอย่าไปคบ ติดคุก
ครับ
เสียอนาคต นะ เอาวิทยุมาให้ฟังธรรมะเอามุ้งมานะยุงเยอะเจ้าคุณนั่งยังยุงกัดเลยเนี่ยพอมืดหน่อยน่าจะยุงนะพอหัวค่ำเดี๋ยวยุงออกแล้ว อ้าวเดี๋ยว บอกวิธียายนะเลข1สวดมนต์เช้า เลข2สวดมนต์เย็นเลข3ถึง387นี่คือการบรรยาย387เนี่ยบันทึกไว้ที่แฟลชไดรฟ์เนี่ย387นะ วิธีเปิดถือไว้ลูกเปิดแค่เนี้ยปึ๊บเนี่ยเลข1จะทำวัดก่อนทำวัดเช้า
โย โส ภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ
อยากดังก็เร่ง ลดเสียงดังก็ลดลง
โต
ถ้าฟังเทศตั้งแต่เลข3
เยนะภะคะวะตาธัม
กดเลข3รีโมทนี่เริ่มบรรยายแล้ว จนถึง387แต่พอฟังไปมันไปไกลเรื่อยเอ๊ะทำไง
ได้เวลา
จะสวดมนต์ก็ต้องกดเลข1กลับมาใหม่ ก็ไม่งั้นจะไปเรื่อยเรื่อยรันไปเรื่อยเรื่อย
ของการฟังธรรม เรา
เอาเสื้อผ้าเด็กด้วยนะมาเอาส่งมา
ฟังไป นะแล้วก็ใช้ ใจเรา
เอาไว้ฟัง
มองด้วย
นะ หัดพุทโธ นอนกำหนดดูลมหายใจเข้าพุทไม่ต้องออกเสียงกำหนดข้างในพุทออกโธอยู่ข้างใน พุทหายใจเข้าไม่ต้องออกเสียงโธอยู่ข้างในให้พุทโธอยู่ข้างในทำแบบสบายไม่ต้องไปบังคับ แล้วเวลาหลับหลับไปเลยสบายอยู่ในพุทโธหรือภาวนาแล้วพอมันเริ่มนิ่งปั๊บ อาจจะไม่ต้องใช้เสียงพุทโธได้ให้เอาสติดู จิตที่นิ่งพอแล้ว นั่นเรียกอยู่ในฌานนะพุทโธพุทโธ ถ้าอยากออกเสียงก็ไม่ต้องกำหนดลมถ้าออกเสียงไม่ต้องกำหนดลมนั่งพุทโธพุทโธแต่ถ้ากำหนดลมไม่ต้องออกเสียง นะครับเงียบพุทอยู่ข้างในโธอยู่ข้างใน ฝึกพุทเข้าโธออก แค่นี้อานิสงส์เยอะเลย นะ เรียกฝึกสติให้เกิดสมาธิพอสมาธิเกิดเดี๋ยวปัญญาก็เกิดเอา รับให้ยายนะ เอาเก็บไว้นะลูกรีโมทก็ไม่ต้องเปิดอะไรก็แค่กด1 2มันเปิดเองอยู่แล้ว เอามา นี้เสียบปลั๊กปั๊บชาร์จไปในตัวมีถ่านแห้งนะเปิดปั๊บชาร์จไปในตัวมีถ่าน มา เอามาส่งมาเลยส่งมาเลย ส่งมา เอาส่งมาส่ง เอาเสื้อให้ลูกหลานเนี่ยเอาไว้ใส่ลูกเสื้อด้วย ใช้เงินให้เป็นประโยชน์นะลูกครับ ไม่ต้องไปตามใครลูกนะ ใช้ชีวิตให้สมกับเวลาของเราว่าช่วงนี้เราควรใช้แค่ไหนวันที่มีใช้เท่าไหร่ไม่เป็นไรลูกเรามีแล้ว นี่มีมุ้งมาไหมอ่ะสองหลังเอามาเนี่ย คืนนี้ยุงไม่กัดแล้ว พัดลมมีตัวเดียวสองอีกตัวนี้ยังดีอยู่นะ มันเก่ามาแล้วนะ
จ้ะ
นี่มุ้งเนี่ยคนละหลังนะ เชือกฟางเรามีไหมหรือไม่มีก็หาเองนะ
จ้ะ
เอามีแล้วที่นี่มี มีข้าวหอมอย่างดีเลย
อ๋อ
หอมมะลิแท้
โอ้ ดีจังเลย
นิ่มข้าวที่นี่นิ่ม
จ้ะ
ข้าว อย่าไว้ที่เดียวมาแบ่งกันเดี๋ยวหนักหนักเกินหนักเกินนี่ก็
โอ้กินได้เป็นปีแล้ว
<laughs>
ขอบคุณมาก
อันนี้กินไว้ตอน ก่อนนอนนะห่อเดียววันละห่อ15
จ้ะ
วัน
อ๋อ
2 กล่องกล่องละ15
จ้ะ
เมตตาธรรมค้ำจุนโลกญาติโยมเอ้ยเกิดมาชาติหนึ่ง ทานศีลภาวนา ทำไว้ แล้วไปกินข้าวต้มเช้าๆต้มข้าวร้อนๆ
เออเต้าหู้ยี้
ไอ้เขาเรียก คล้ายๆ ผักอะไรผัก
อ๋อ เหรอ
ก้านคะน้าดองอ๋อ
อ๋อ
มาจากไต้หวันลูกศิษย์เขาส่งมา วาง
อ่า
ยาหม่อง ไว้ยานวดไว้ดมมียาหอมยาลมใช่ไหม นั่นอะไร นี่ยาหอม
จ้ะจ้ะโอ้ย
ชื่นใจเลยนะใส่ชงน้ำร้อนนี่เขียง เอาเรียบร้อยโมทนาสาธุแค่นี้นะแต่มาไปแล้วโย